ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุภูสุคนอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะครับ วันจันทร์เนาะวันจันทร์พี่น้องถามหากันมาหลายนะครับ อาจารย์ขอเล่าแน่ว่าสันครับผมเดี๋ยวจัดให้นะครับ ลาวพัฒนานะครับ มือแรกนี่ละ ลาวพัฒนา28เนาะมื้อนี้28หรือ29บ่รู้ละนะ ลาวพัฒนาลืมเบิงลืมมือลืมเว้นนะครับวันที่28หรือวันที่29บ่ฮู้แต่ว่าออกมือแรกนะครับก็ขอกันมาหลายก็จัดให้นะครับเป็นหวยลาวพัฒนาเนาะ หวยลาวพัฒนานะครับ ตัววิ่งเด้อ นะครับตัววิ่ง5นะครับตัวรอง0นะครับ ให้วิ่งหากับ0นะวิ่ง5กับ0นะครับเป็น ลาวพัฒนานี่ก็ได้ <coughs> สูตรนะครับเดี๋ยว จังว่ากันเนาะเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง มือหลังนะครับสูตรมันก็ได้ แต่ว่ามันมีการคิดการคำนวณอยู่แล้วละบ่ต้องห่วงนะครับเพราะว่านี่สถิติผมได้จดได้อันนั้นไว้อยู่ เดี๋ยวถ้าอยากเบิ่งกะมือหน้าก่อนเนาะมื้อนี้กะ เอาไปเบิ่งก่อนนะครับเอา ตัวเลขไปอัดแขนๆลงเบิ่งก่อน นะครับว่า สิมาตาม นี่บ่นะครับ เอาจัก หกหางก็พอนะลาวพัฒนานะครับ มันเด่นหากับศูนย์เนาะ มีสองตัวพอนั่นละ ตัวเด่น หากับศูนย์ วิ่ง5นะครับ5ถ้า5ก็57 59นะครับ0มา2 0 4 0แล้วก็4 8 6 8เป็น6หางนะครับ ถ้าเบิ้ลก็น่าจะเป็น0 0กับ5 5นะครับ มีแค่นี้นะลาวพัฒนานี่บ่มีอย่างไร 57 59 20 40 48 68นะครับเป็น6หางปกติผมสิลงเป็น9หางถึง12หางนะ หวยลาวพัฒนามาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ อันนี้เลขแค่6หางนี่กะให้พี่น้องซื้อกลับแล้วก็ซื้อบนล่างเอานะ6หางอันนี้กันถ้าเกิดว่าเบิ้ลนะ เบิ้ลมันบ่ได้กลับเลขยากดอกแต่ว่าคือสิบ่ออกดอกมั่ง00ก็สิ บ่ออกดอกเนาะ ออกกะปล่อยมันซะคันเบิ้ลก็จะน่าจะเบิ้ล55หรือว่าสิเป็น05เลยบ่ เขียนไว้ตัวน้อยๆตัวนึงเอ้า ว่าอันเด่น0กับ5ไหม เกิดมันมาน้ำกันกะสิเฮ็ดจังใดนะครับ นี่ละ คิดว่า เลข5นะครับวิ่ง5รอง0ถ้า0มากกะ20 40หรือว่า57 59 48 68แล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง เป็น7หางนะกันไว้แน่ๆนะครับ แต่ว่ามักสูตรก็พวกนี้คือแล้วมักหานะหา7หา9นะครับ ถ้าเบิ่งว่ามัน สีมาบ่ นะ <coughs> มัน อ่ะเดี๋ยวให้เบิ่งคร่าวๆแน่จังน้อยเนาะมันก็มีผิดคือกันเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ามันก็เข้าของมันอยู่นี่ผม2กับ6เนี่ย2กับ6หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนนะครับ2กับ6ไปเท่ากับ8 8บวก5เท่ากับ13นะ2บวก6เท่ากับ8ได้8กับ3ออก3 6เนาะ5กับ7เป็น2 2ไปบวก5เท่ากับ7ได้2กับ7พี่น้องสิเข้าใจบ่เข้าใจบ่ฮู้นะครับ5บวก3เป็น8 8มันก็ต้องคู่กับ3ก็คือ สูตรนี้นะครับ <coughs> ใช้เลขตัวแทนนะสูตรนี้ให้ใช้เลขตัวแทนก็คือ0คู่กับ5 1คู่กับ6 2คู่กับ7 3คู่กับ8 4คู่กับ9มันก็สิครบตัวเลขของมันนะ0 5 1 6 2 7 3 8 4 9นะครับ เนี่ย2บวก6เป็น8ได้8กับ3เห็นบ่ได้8กับ3หรือว่า3กับ8นี่แหละ2บวก6ได้8กับ3มันออก3 6 5กับ7เป็น2 2มันคู่กับ7 5กับ7เป็น2 2คู่กับ7มันออก7 1นะ5บวก3เป็น8ได้8กับ3เนี่ย8คู่กับ3เห็นบ่มันสิมาเลข3นะครับ1บวก7เป็น8 นะครับได้8 8คู่กับ3อีกคือกันนี่มันออก8 7เห็นมั้ยมันก็สิอยู่ประมาณนี้นะครับนี่5 5กับ5 5บวก0ได้5ได้5กับ0แล้วก็มันมีอีกหลายสูตรนะที่ผมยังบ่ได้บอกนะครับ หรือสิเอา <coughs> ตัวนี้ก็ได้ เนี่ย แสนบวกหน่วยนี่ก็ได้นะครับ2บวก5 2บวก3เท่ากับ5 5ตัวเนี้ยให้เพิ่มให้ลดนะครับ มันบ่หรือว่า5หรือว่าได้0กับ5คือกันบ่ได้5กับ0 2บวก3เป็น5ได้5กับ0มันออก5อันนี้ก็ได้5กับ0อันนี้2บวก7เป็น9นะ2บวก7เป็น9เอา9กับ3เป็น2อยู่สิอยู่ยังละมันสิอยู่ประมาณนี้ละหวยลาวมันบ่ไปไกลไสดอกก็คือเอาตามนี้นะครับ สูตรผมมันบ่ได้ยาก แต่ว่าผมบ่ได้มาเฮ็ดให้เบิ่งนะเดี๋ยวมื้อหน้าผมสิเฮ็ดให้เบิ่งแต่ว่ามัน เลขมันออกดูเนาะจันทร์พุธศุกร์ออกสามมื้อนะครับออก3มื้อต่ออาทิตย์เพราะนั้นสูตรเนี่ย มันบ่เป็นตาจด นะมันบ่เป็นตาจดดอกเพราะว่าสูตรมันสิเปลี่ยนเร็วนะครับ สูตรมันสิเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะเราก็ต้องคำนวณแต่ว่าก็ให้พี่น้องเอา ไปทดลองเบิ่งก่อนนะครับความแม่นยำมันสิคือเก่าบ่ได้ลงให้ งวดวันหนึ่งบ่ได้ลงให้มั้งแต่งวดก่อนงวดที่30หรือว่าอิหยังนี่ ก็น่าสิลงในกลุ่มในหยังไปนะผมก็จำบ่ได้แต่ว่า <coughs> ช่วงหลังเดี๋ยวสิลงให้ตลอดนะครับ เอามื้อแรกนี่ไปลุ้นกันก่อนนะครับก็โอเคหวยลาวพัฒนาก็ได้ เอาแบบง่ายๆนี่แหละ6หาง7หางกับตัวนี้ นะครับก็ขอให้พี่น้องโชคดีเอาไปลุ้นกันนะครับ สวัสดีครับ